นึกอะไรไม่ออกนึกถึงแกงฮังเลไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนมามามาครับมากินแกงฮังเลกันครับโหแซ่บๆเลยเมนูโปรดอีกแล้วนะก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้องล้างมือนะครับทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนหิวข้าวมากๆเลยดูสิอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ขออภัยสำหรับคนนอนดึกด้วยนะครับ <laughs> ดูนะ โอ้โห ทั้งมันทั้งเนื้อนะทุกคนนะ เนื้อล้วน ทุกคนเลย มาครับทุกคน แกงก็ก่อน เนื้อช่ำๆเลยอ่ะ คงไม่ทั่วนะ แซ่บมากอ่ะ ขออนุญาตไปเติมข้าวก่อนนะครับทุกคนดูดิ อุยจะสานะ